กลับเข้ามาติดตามข่าวกันต่อค่ะ ไปเที่ยวหลายหม่องหลายบ่อน
ครับ
กลับขึ้นมาขอนแก่นซะบัดนี้ <laughs> ไปเบิ่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นค่ะ เพิ่นนำหัวหน้าส่วนราชการพี่น้องประชาชนในเก้าสิบห้าชุมชนในเขตเทศบาลนครขอนแก่นค่ะ นุ่งขาวห่มขาวร่วมพิธีสมโภชศาลหลักเมือง หกสิบแปด ปี ในงานบุญคูณเมืองขอนแก่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วกับพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนปรับปรุงบูรณะศาลหลักเมืองขอนแก่นค่ะ อยู่ที่บริเวณศาลหลักเมืองขอนแก่น นายยุทธพรพิรุณสาร รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นค่ะ เพิ่นเป็นประธานพิธีบวงสรวงศาลหลักเมืองของขอนแก่นนะคะ เพื่อน้อมถวายแด่องค์ศาลหลักเมืองขอนแก่นเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ ในงานบุญคูณเมืองขอนแก่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ แล้วกับพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนปรับปรุงบูรณะศาลหลักเมืองขอนแก่นค่ะ โดยมีนายธีรศักดิ์ทีฆายุพันธ์ นายกเทศมนตรีนครขอนแก่น ได้นำผู้บริหารข้าราชการ เจ้าหน้าที่เทศบาลนครขอนแก่นร่วมไปถึงพี่น้องชาวขอนแก่น ร่วมใจกันค่ะ พร้อมใจกันนุ่งขาวห่มขาวร่วมพิธีค่ะ ซึ่งมีคณะโหรโหรพราหมณ์นะคะ จากสำนักพระราชวัง เป็นผู้ประกอบพิธีเบิกฤกษ์เวียนเทียนค่ะ การร่ำบวงสรวงศาลหลักเมืองแล้วก็เชิดสิงโต เนื่องในพิธีบวงสรวงศาลหลักเมืองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากนั้นค่ะ ท่านนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นเพิ่นก็ได้นำเอาน้ำพระพุทธมนต์และกะแบ่งเครื่องสังเวยบวงสรวงนี่ไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนที่มาร่วมงานพร้อมค่ะ
โดยเทศบาลนครขอนแก่นเพิ่นได้กำหนดจัดงานบุญคูณเมืองขอนแก่นในระหว่างวันที่ สามถึงห้าธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เอาเริ่มมื้อนี้ตัวคำน้องแน่นคุณผู้ชม
ค่ะ
อยู่ทางศาลหลักเมืองขอนแก่นครับเพื่อเป็นการทำบุญเมืองขอนแก่นนอกจากนี้ครับเป็นพิธีสมโภชศาลหลักเมือง หกสิบแปด ปีพิธีถวายขันหมากเบงผ่านบายสีเพื่อความเป็นสิริมงคลและก็ความสมานฉันท์ของภาคประชาชนโดยปีนี้ครับงานบุญคูณเมืองขอนแก่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับจัดขึ้นระหว่างวันที่ สามถึงห้า ธันวาคมมีกิจกรรมที่น่าสนใจก็คือในวันที่สามมื้อนี้ครับมีพิธีสมโภชศาลหลักเมือง
ค่ะ
หกสิบแปด ปีพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนปรับปรุงบูรณะศาลหลักเมืองขอนแก่นครับ พิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนปรับปรุงบูรณะนะครับศาลหลักเมืองขอนแก่นพิธีถวายขันหมากเบงผ่านบายสีพิธีสวดนพเคราะห์วันที่สี่ครับมืออื่นมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์เย็นสดสวดมนต์เมืองและก็อธิษฐานจิตครับแล้วก็ในวันที่ห้าธันวาคมนะครับมีพิธีทำบุญตักบาตร
ค่ะ
ถวายพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันพระราชพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติและก็วันพ่อแห่งชาติภายใต้การจัดงานกิจกรรมบุญคูณเมืองขอนแก่นประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
ค่ะ สามถึงห้าธันวาคมนี้เนาะค่ะไปกันได้ไปไหว้ศาลหลักเมืองได้
ครับ
เดี๋ยวไปถามทีมข่าวกัน
อืม
ได้หมักสม เครื่องสังเวยมาแนบอเนาะค่ะมื้อเช้านี้
ครับ
ค่ะ